ค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นการสร้าง ค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับมุมที่กำหนดให้นะคะ เรามาดูโจทย์เลยนะคะ โจทย์กำหนดมุม ซี ดี อี มาให้นะคะ แล้วให้สร้างมุม พี คิว อาร์ นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับมุม ซี ดี อี นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราสร้างรังสีขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อนครูก็จะกำหนดให้รังสีนี้เป็นรังสี คิว อาร์ นะคะ เนื่องจากว่าเราต้องสร้างมุม Q ตรงนี้นะคะ ให้เท่ากับมุม D นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราใช้วงเวียนนะคะ แล้วก็ใช้จุด D นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ สร้างส่วนโค้งนะคะ ตัดรังสี ดี อี และรังสี ดี ซี นะคะ รัศมีที่เราใช้นะคะ เราก็กะประมาณนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้รังสีรัศมีเท่าเดิมนะคะ แล้วมาใช้จุด Q นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ สร้างส่วนโค้งตัดรังสี คิว อาร์ นะคะ แล้วก็ให้ยาวขึ้นไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้วงเวียนนะคะ ใช้จุดตัดนะคะ ตรงนี้นะคะ รัศมียาวเท่ากับความยาวตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้จุดตัด จุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนแล้วเราก็สร้างส่วนโค้งตัด เสร็จแล้วลากรังสีนะคะ จาก Q เนี่ยให้มันผ่านจุดตัดที่เราสร้าง อันนี้ครูก็จะให้เป็นรังสี คิว พี นะคะ เราก็จะได้มุม พี คิว อาร์ นะคะ มีขนาดเท่ากับมุม ซี ดี อี